Priceless priceless price ที่แปลว่าราคา น่าจะแปลว่าอะไรครับ สวัสดีครับ พบกับศัพท์ง่าย I don't know กันอีกครั้งนะครับผม เคยได้ยินสำนวนนี้กันไหมครับ less is more คำนี้นะครับก็แปลว่าเล็กๆ น้อยๆ ทำน้อยแต่ได้มากนะครับ นั่นหมายความว่าเวลาทำอะไรสักอย่างหนึ่งถ้าตัดในสิ่งที่ไม่จำเป็นที่ไม่เกี่ยวข้องแล้ว ผลลัพธ์หรือสิ่งที่ได้มาก็จะได้มามากกว่าที่คิด อารมณ์เหมือนพวกเป็น minimalism นะครับที่เขาคิดกันอยู่ตอนนี้ ก็คืออะไรที่ไม่จำเป็นก็ตัดทิ้งกันไปนะครับ วันนี้ครับเราจะมาเรียนรู้คำศัพท์ที่ลงท้ายด้วยคำว่า less กันนะครับ ส่วนมากนะครับคำศัพท์ที่ลงท้ายด้วยคำว่า less เนี่ยถ้าต่อท้ายด้วยคำนามนะครับ มันก็จะหมายถึงว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยไม่มีนะครับ ยกตัวอย่างเช่น hopeless hopeless ความหวังไม่มีเลยก็คือแปลว่าหมดหวังนั่นเองครับ หรือว่าอย่าง fearless fearless fear ก็ที่แปลว่ากลัว fearless ก็กลายแปลว่าไม่เกรงกลัว มีความกล้าหาญเป็นต้นนะครับ หรือถ้าเกิดเราเคยเจอนะครับ อันนี้เป็นชื่อของถนนถนนหนึ่งนะครับในกรุงเทพเราเรียกว่า wireless wireless นะครับ wireless เนี่ยก็แปลว่าไร้สายนะครับ คนก็จะเอามาใช้กับถนนวิทยุนั่นเอง อย่างคำต่อมาครับที่แปลว่าพูดไม่ออกแบบตกตะลึงนะครับ พูดออกมาไม่ได้ เขาจะเรียกว่า speechless speechless นะครับ speech ก็หมายถึงการพูดออกมานะครับ พอ speechless ก็แบบตกตะลึงนะครับ พูดออกมาไม่ได้เลย ต่อมาเป็นเกี่ยวกับเรื่องของความประมาทนะครับ ความที่ไม่ใส่ใจไม่ดูแลเดากันออกไหมครับว่าคำนั้นคืออะไร careless careless care ก็แปลว่าห่วงใยดูแลนะครับ careless ก็หมายถึงแบบความประมาทไม่ได้ใส่ใจเลยและคำหนึ่งที่เราเคยพูดกันมาแล้วก็คือการเหมือนประมาทเลินเล่อนะครับ หรือบ้าระห่ำนะครับ อันนี้เราจะใช้คำว่า reckless reckless ก็จะมีความหมายใกล้เคียงกับ careless ก็เป็นพวกแบบประมาทนั่นเองนะครับคำคำนี้นะครับสะกดว่า flawless นะครับ ลงท้ายด้วย less แต่อันนี้เขาจะออกว่า flawless flawless นะครับ แปลว่าไม่มีตำหนินะครับ ไม่มีข้อบกพร่องนะครับผม ส่วนคำต่อมาเกี่ยวกับเรื่องของกาลเวลานะครับ end ที่แปลว่าจบที่แปลว่าตันแล้วเนี่ย endless นะครับ เคยได้ยินครับ endless love นะครับ ก็แปลว่าความรักที่ไม่มีที่สิ้นสุดเลยโอ้โรแมนติกเหลือเกินนะครับคำที่เกี่ยวข้องกับเวลา นั่นก็คือ timeless timeless ก็เป็นความหมายเดียวกันนะครับ ก็คืออยู่เหนือกาลเวลาไร้กาลเวลากันเลยทีเดียวนะครับ tasteless tasteless taste ก็แปลว่า taste นะครับ less ก็มาก็เหมือนแบบไร้รสนิยมอะครับ แบบว่าโอ้ไร้รสชาติไร้รสนิยมเหลือเกิน เรียนรู้กันต่อครับ ใกล้จะหมดแล้ว costless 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 cost ที่แปลว่าต้นทุน ที่แปลว่านะครับ ถ้าเป็น costless ก็แปลว่าไม่มีค่าใช้จ่าย คำที่เรามักจะสับสน อันนี้เรียนรู้กันไว้จำไว้ให้กันแม่นๆนะครับ ลองเดาครับ priceless priceless price ที่แปลว่าราคา น่าจะแปลว่าอะไรครับ ไม่ใช่แปลว่าไม่มีราคานะครับ priceless ตรงข้ามกันเลยครับ แปลว่าประเมินค่า ประเมินราคาไม่ได้นี่นะครับ ถ้าเราต้องการที่จะบอกว่ามันไม่มีประโยชน์ ไม่มีค่า ไม่มีราคา เราจะใช้คำว่า valueless valueless หรือว่า worthless worthless ได้อย่าสับสนนะครับจำไว้ดีๆนะครับว่า priceless priceless แปลว่าประเมินค่าไม่ได้นะครับ แต่ valueless กับ worthless นะครับ แปลว่าไร้ค่า ไร้ราคานั่นเอง ก็สุดท้ายเรามาเรียนรู้ 2 คำที่ลงท้ายด้วย less กันนะครับ อันนี้จะแปลว่า นับไม่ถ้วนนะครับ มีอยู่มากมายนะครับ เราจะใช้คำว่า countless countless count ที่แปลว่านับนะครับ countless กับอีกคำหนึ่งก็คือ numberless numberless อันนี้ก็แปลว่ามีมากมายนับไม่ถ้วนกันเลยทีเดียว จบกันไปแล้วนะครับ กับศัพท์ง่าย I don't know ใน EP นี้ได้เรียนรู้แล้วกันแล้วครับ ก็อย่างที่ว่าครับ less is more นะครับศัพท์ง่ายๆศัพท์เล็กๆ แต่เอาไปใช้เอาไปขยายได้ต่อในชีวิตประจำวันของเรา แล้วพบกันได้ใหม่กับศัพท์ง่าย I don't know ในคราวหน้าถ้าชอบก็อย่าลืมกด subscribe กด like กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคราวหน้านะครับ